เอาแล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม Home Sweet Home Survive นะครับ แอบหลอนอยู่นะ เกมมันจะเป็นแนวแบบ Dead by นะ ใช่ฮะ เกมเป็นเกมแนว Dead by ครับ อันนี้พอดีเพิ่งเริ่มเล่นนะ เริ่มเล่นไปด้วยกันเลย เฮ้ย ไข่เนี่ยสภาพ แอบน่ากลัวอยู่นะ เอาตรงๆ นี่คือเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะ สอนเลยนะ ข้ามเลยอะ ไปเลยฮะ อันนี้ก็ผมเล่นเป็น อันนี้เหรอ ผีเหรอ แอบลุ้นฮะ แอบลุ้นอยู่ เกมมัน ความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ Dead by นะ จากการเล่นการ control อะไรอย่างเงี้ย ผมขอเล่นเป็น เอ้า เล่นเป็นผู้รอดชีวิตแล้วกันเนาะ นะ จ้ะ กดเปลี่ยนไงอ่ะ เอ้า งงแล้วนี่ อ๋อ อันนี้คือเราเล่นเป็นฆาตกรอยู่เหรอ อาจจะเปลี่ยนในนี้หรือเปล่า อาจจะแบบว่าให้เราเข้าห้องก่อน อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย รอสักครู่นะคุณผู้ชม <sighs> มันก็จะแบบงงๆหน่อยนะ แต่เพลงแม่งแอบแบบแอบหลอนอยู่นะผมว่า เมื่อไหร่ล่ะ แล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่กูจะได้เล่นนี้ <coughs> มาแล้ว โอ้โห กูกลัว เหี้ย อยากเป็นคนอ่ะ อยากเป็นคนอ่ะ เหี้ย เอาไงดีอ่ะ กูกลัว เข้ามาแล้ว กดเลยละกัน มาผมพร้อมละ ตอนนี้คือเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเด้อ เชี่ยแม่ง แอบน่ากลัวนะ เพราะจะรู้เราชีวิตปกป้องอะไรวะ อ่ะผมอ่านไม่ทันอ่ะ มา อันนี้ไอ้เหี้ย อันนี้คือมันลองเริ่มเล่นไปพร้อมกันเลยนะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันเอาตรงๆ ปกติเล่นเดดบายนะ เหมือนได้ยินเสียงหายใจนะ เมื่อกี้แบบๆ อ้าวมันอยู่ข้างบนเหรอวะ งงนะ พอดีผมเพิ่งเริ่มเล่น เกมนี้เป็นเกมแรกด้วย อ้าวเนี่ย จูก่อ มึงจะจูก่อ มึงจะจูก่ออีหนู อ้าวแล้วทำไมผมลงไม่ได้อ่ะ ไม่วิ่งไม่ทันเลยนะนี่ งงจริงนะ โทษทีนะคุณผู้ชมพอดีเพิ่งเล่นเนี่ย เป็นครั้งแรกมันก็จะงงงมึนๆหน่อยอะ จริง นี่คือ ชื่อ อ้าวเฮ้ย กูออกไม่ได้ มียันซะดะ ฟันใครไม่โดนเลยจริง อ๋อนี้คือมันมุดแล้วโผล่นู่นเหรอ งงนะนี่ อ๋อ ทำลายเว้ย งงมากคุณผู้ชม เกมแรกของผม อ๋อ มันดีว่ะ มันฟันแล้วมันเดินได้เลยอ่ะ คิดว่าจะรอดเหรอ คิดว่ามึงจะรอดเหรอ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ มึงคิดว่า มึงจะรอดเหรอ ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ได้ลิ้นนะ โรงเรียนไม่ไปเรียนนะหนู โรงเรียนไม่เรียนนะหนู น้องหนู โอ้ฮิวกันเร็วมากเกมนี้ผมพูดจริงนะ ไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่เร็วกูอีกอ่ะ แน่ กูจับอยู่แล้วแหละกูจับอยู่แล้วแหละ ทำไมรู้สึกว่าแบบ เอาใครไม่ได้เลยอ่ะ ยิ่งไล่ยิ่งแบบยิ่งไล่ยิ่งท้ออ่ะความรู้สึกนะ เสร็จไปหนึ่งนะ อ๋อนี่คือตายเลยอ๋อผมเก็ตละ อ๋อ เข้าใจแล้วแทงก็คือตายเลยเหรอ มาดิ อีเด็กเวรนี่ อย่าเก่งกับกูนะอีปลาทอง นี่ขวาค้างนี่คืออะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้จริงอ่ะนี่ แจ๋ว อันนี้ตายไปแล้วหนึ่งโอ้มันตายมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆว่ะ นี่หลุมแล้ววะ อันนี้งงงจริงอ่ะนี่ รอดดีไอ้หนู เก่งอ่ะ จะจู๊เหรอ จะจู๊เหรอลูก จะจู๊เหรอ เก่งว่ะ มันน่าแบบแทงปักได้เลยเนาะมันทำไม่ได้ไง เล่นแอบงงเหมือนกันนะอันนี้ผมพูดจริง เยสวิ่งเร็วกว่าผมอีกอันนี้พูดจริงอีกแล้วเนี่ย เกมนี้การที่จะเล่นเป็นฆาตกรนี่แม่งโคตรเหนื่อยอ่ะพูดจริง มันไม่เหมือนกับเดดบายไง อันนี้คือแบบ support ตัวที่เป็น Survival เยอะมาก โอ้ยหมัดไฟหมัดไฟหรอ อ๋อคือตายได้สองรอบมั้ง RIP เก็ตแล้วผมเข้าใจเกมละ ใครร้องเอียอาเอียอาวะ อันนี้เหมือนจะยังไม่เคยโดนนะคนนี้ แต่ที่รู้วิ่งกันอย่างไวอ่ะ เยส ยันว่า โคตรเอา อ่ะ แน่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 มีรู เยิบหรือเปล่านี่รูเยิบหรือเปล่ารูเยิบหรือเปล่า รูเยิบหรือเปล่า รูเยิบหรือเปล่า โอ้โห ผมทำลายก่อนเลยฮะอันดับแรกกันไว้ โอ้เหนื่อยเฮีย วิ่งกันไวเหลือเกิน ไปทางไหนกันนะ ไม่ทันไม่ทันไอ้นี่ งงว่ะจริง โคตรงงอ่ะ อันนี้คือมันจะไปโผล่ที่ไหนวะ เอาละเริ่มมึนละทีนี้ อยู่ไหนกันอ่ะ แล้วมันอยู่ไหนกันวะ อ้าวขึ้นมาเจอจ้าเอ๋เลยอ่ะ คือมันแทงช้าแทงดีเลยนะ หมายถึงเวลาเราจะชักแต่ละทีอ่ะ แต่มันดีตรงที่ว่าเวลาเราแทงแล้วเราเดินได้เลย อ๋อ RIP ไอ้หนู ตวงอยู่ไหนวะ วาร์ปเลยละกัน เนี่ยพอวาร์ปมาปุ๊บมันแทงไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าวาร์ปปุ๊บแล้วเราสามารถกดแทงได้เลยมันดีเลยเว้ย เนี่ย แปะเพอะยันอะ ฮ่าเหนื่อย คือผมไม่เข้าใจว่ามันจะไปโผล่ตรงไหน ทำพิธีเสร็จไปแล้ว1 3มันอยู่ไหนวะ ตอนนี้ก็คือไล่ทำลายกล่องเล่นไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียง ไม่รู้ว่าเกมจะจบเลยหรือเปล่านะอ๋อจบเลย เฮ้ยงง โอ้โห เหี้ย น่ากลัว ว่าเดี๋ยวเกมแม่งแบบแอบหลอนอยู่นะผมว่า จริง นะ เพลงโคตรเอาเรื่องอ่ะ งงจริงคุณผู้ชม สำหรับเกมนี้ผมส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคไหมอ๋อ โอเคนะแต่ ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ สำหรับผมนะคือผมอยากเล่นเป็น Survival บ้างอะแต่ผมไม่รู้ว่าต้องกดอีหยังนะ กดยังไง ถึงจะได้เป็น Survival นะ นี่พูดจริงนะ คือตอนนี้รู้แค่ว่า กดยังไงก็เป็น Hunter อย่างเดียว จริง อ๋อ อ้าว คลิกไม่ได้ว่ะ อ่ะเปลี่ยนเป็น Hunter ไม่ได้อ่ะ แต่ภาพสวยจริงนะเกมไทย ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ตอนนี้มันลดอยู่ด้วยใน Steam รีบไปจัดกันเลย ภาพสวยโอเคเลยอะแต่ผมรู้สึกว่ามัน ก็ ไม่รู้นะ โดยส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่โอเคอะมันโอเคเลยแหละ น่าจะเป็นเพราะผมไม่ได้เล่นโหมดฝึกหรือเปล่า ผมก็เลยเล่นเป็นผู้รอดชีวิตไม่ได้ ก็คือตอนนี้ก็กดไลค์ไปเรื่อยหมดอะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่โหมดฝึกอ๋อเอ้า ให้ผมได้เป็นฆาตกรอีกแล้วอะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวได้ให้อีกเอ้า before they เมื่อกี้ผมกดอะไรไปอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชม ชอบไงอย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปกัน